นะ
ไปค่ะ
พบกับเรานะคะช่องKokkonenChannel นะคะแม่มิมและน้อง ชื่ออะไรนะ
ลาเซม
ตบมือลูก ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนน้องจัสมินนะคะนับเลขนะคะ1ถึง10นะคะ เป็นเอาเลขไทยก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จัสมินพร้อมไหม
พอ
พร้อมไหม
ผม
พร้อมค่ะ
ผมค่ะ
โอเค พร้อมค่ะ ไปกันเลย อันนี้ เลขอะไร
โอเค
ภาษาไทยลูก ภาษาไทย
หนึ่ง
1นี่
สอง
2
สาม
3
หก
ไม่ใช่ค่ะ 4
สี่
นี่
เจ็ด
5
ห้า
แล้วก็ นี่ อันนี้5ใช่ไหมแล้วก็อันนี้6
หก
อันนี้
เจ็ด
7ถูกต้องค่ะ
10
ผิดค่ะ 8
8
กับ 9
9
อันนี้ เลขอะไรนะเนี่ยเลขอะไรนะเมื่อกี้ต้อง
มาเม่
10
มาเม่
10
มาเม่
หืม
มาดูกันตา
จะมีนับเลขให้หมามีดูก่อน1ไง
มาเม่
หืม อ่ะ1 2พูดสิลูก
มาไม่ทำ
3 4 5พูดแค่5เหรอ พูดแค่5เหรอ จะมีพูดแค่5เหรอ <laughs> แค่นี้ เอาแค่นี้
แค่นี้
โอเค แค่นี้อ่ะ